สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับรายการ ANIME ADVENTURE นะครับวันนี้เราอยู่กับใครครับ
ในซอคนดีคนเดิมครับผม
ครับผมนายต้นนะครับ รายการเราเป็นยังไงครับรายการ
ก็เป็นรายการรายการหนึ่งครับ
มือ
ครับก็จะเกี่ยวกับอันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะนะครับผมที่แบบว่า
ครับมือ
ครับผมแล้วก็จะมี
มือ
พูด <laughs> ก็จะพูดคุยกับอนิเมะที่กำลังมาแรงณช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ที่กำลังฉายอยู่ณ
อ๋ออย่างอ๋อโทษ ครับ
ปัจจุบันนี้ด้วยครับผม
แล้วก็เราจะพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีในอนิเมะต่างๆนะครับที่แบบว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงๆครับ
ก็ให้มันเกิดไปครับเราห้ามเราไม่มีสิทธิ์ครับเราต้องให้คนเขียนเป็นคนจัดการเองครับในเรื่องนี้
เราเขียนเองไม่ได้เหรอครับ
ฝากปากนะ เอาโอเคครับเราไปชมตัวอย่างของรายการกันได้เลยครับ ครับและในช่วงที่2นะครับผมมีอนิเมะที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือคำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับเป็นอนิเมะที่ใหม่มากๆที่สามารถติดตามได้ใน Netflix นะครับ
อย่างในบิลลี่มันเขาเอาเข้ามาหรือยังครับ
น่าจะยังเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ใหม่แล้วก็น่าจะตอบโจทย์ของใครหลายๆคนที่อาจจะดูอนิเมะแนวนุ่มฟูหัวใจหรืออย่างบางคนดูอนิเมะแนวผู้กล้าเก่งๆพอผู้กล้าสู้กับจอมมารปุ๊บพอจบปุ๊บก็คือจบใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
แต่อนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับเบื้องหลังหรือหลังจากที่ตี้ผู้กล้าเนี้ยสามารถปราบจอมมารได้แล้วเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวละครหนึ่งในปาร์ตี้ผู้กล้าที่จะดำเนินไปถึงช่วงที่ทุกคนในปาร์ตี้เริ่มกระจายกระจายกันเพื่อไปทำตามความฝัน
บอกได้ไหมครับว่าปาร์ตี้เนี้ยมีกี่คนครับ
ปาร์ตี้เนี้ยคร่าวๆนะครับจะมีอยู่5คนครับส่วนตัวของตัวละครแต่ละตัวนะครับอยากให้ไปติดตามกันเองนะครับผมเองก็ยังไม่ได้ดูเพราะว่าเพิ่งไปเสพข้อมูลมานี้
ใช่ครับ ค่อนข้างใหม่ด้วยครับ
ใช่เป็นค่อนข้างใหม่ครับใน Netflix ตอนนี้นะครับมีประมาณ
กี่ตอนครับ
คร่าวๆครับมีอยู่8ตอนที่เพื่อนๆสามารถไปดูได้ครับเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องหลัง10ปีของจอมเวทสาวเผ่าเอลฟ์นะครับที่ชื่อว่าฟรีเดนได้ออกเดินทางเพื่อตามหาพวกพ้องและพูดคุยเกี่ยวกับพื้นเพเบื้องหลังหลังจากที่ไม่เจอกันนาน10ปีประมาณนี้ครับ
10 ปีเลยเหรอครับ
ใช่เพราะ เอลฟ์มี
ไม่ใช่ 8 ปีเหรอครับ
ชีวิต อันนั้นไม่น่าใช่เลยไม่น่าใช่เอลฟ์อันนั้นน่าจะลุงบางคนนะครับเป็นเรื่อง10ปีหลังจากเอลฟ์นะเพราะเอลฟ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาว
อ๋ออ๋อแบบ ยืนยาวขนาดไหนครับ
โอ้โหน่าจะเมื่อย <laughs> โอเคเอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชีวิตที่อยู่พันกว่าปีหรือมากอาจจะมากกว่านั้นถ้ามีชีวิตรอดหรือเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งนะครับส่วนในปาร์ตี้ของพวกเธอนั้นนะครับก็จะมีแค่มนุษย์และก็เผ่าคนแคระส่วนมนุษย์เนี่ยจะมีคนหนึ่งนะครับที่เป็นอันโอ้โหขอ spoil ตอนที่หนึ่งนะครับโอ้ไม่อยาก
เนี่ยครับ
spoil เท่าไหร่เพราะว่ามันใหม่ไง
เอางี้ครับต้องไปดูด้วยตัวเองครับผม
ใช่ครับต้องไปดูด้วยตัวเองครับมันน่าติดตามมากๆจริงๆครับแล้วก็เป็นแนวอนิเมะที่แบบว่าสามารถฮีลใจของใครหลายๆคนได้นะครับเนื้อเรื่องมัน
ใช่
อบอุ่น
ใช่ครับแล้วกำลังมาแรงช่วงนี้มากเลยครับผม
ร้อนร้อนเฉยๆไม่ใช่อะไร
อ๋อหมายถึงอากาศร้อนใช่ไหมครับ
เงินครับร้อนเงิน
อ๋อโอเคครับ
ไม่ค่อยมีงานช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานอ่ะ
ครับผม
อนิเมะของคุณแล้วครับวันนี้
ครับผมเรื่องของผมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ วันพีซนะผม
หลายๆคนรู้จักครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะติดตามตากล้องจะติดตามเลยข้างหลัง
อ่า อ่า
ใช่ครับใช่ใช่โมเดลก็มีครับแต่โมเดลแตกเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
เหตุสุดวิสัยไม่รู้อันนี้ในเรื่องเป็นยังไงครับตอนนี้เอาแค่ตอนนี้พอเพราะมันนานครับอนิเมะมันยาว
ไม่อยาก spoil ครับผมซึ่งตอนเนี้ยเนื้อเรื่องก็อยู่ที่ประมาณ1,060กว่าตอนครับผม
เยอะนะฮะอันนี้รวมตอนพิเศษหรือยังยังน่าจะยังเพราะว่า
เออยังครับยังครับ
ตอนพิเศษจะมีอีกเยอะให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ
ก็ไปหาติดตามมาได้ครับผมได้ที่
Netflix ก็มี
บิลลี่ก็มีด้วยครับ
ใช่วิลลี่ก็มีหรืออยากไปดูเถื่อนครับแนะนำให้ดูถูกลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆของถูกลิขสิทธิ์
ครับผมอย่าลืมนะครับ ใน 2ID ก็มีเหมือนกันภาคอ่ะครับผม
มือ ครับ
ใน 2ID มีภาคไทยด้วยครับผม
มือ
อ่ะครับผมภาคไทยแล้วครับใน 2ID ครับต้องไปสมัครก่อนนะครับถึงจะดูเป็นภาคไทยมือ
<laughs> ครับขอโทษ
ครับสามารถไปดูได้เลยครับผม
มีชื่อผู้แต่งอะไรเอางี้ก่อนเอาชื่อผู้แต่งเรื่องนี้ผมอยากรู้คุณจะพูดถูกไหมผมดูก่อน
แต่
ผู้แต่ง เอาชื่อสั้นๆสั้นๆ นานไงชื่อว่าเรียกง่ายๆครับอาจารย์โอดะเลยก็ได้นะครับหรือชื่อเต็มๆว่า
อาจารย์
A
เอ
A
เอเอ
A อะไรอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำเนี่ยไม่เตรียมข้อมูลหาข้อมูลแหละแต่ว่าไปเว็บอื่น
อ๋อเมื่อกี้ใครตัด
มันต้องตัดใส่ไปเลย
อ๋อชื่ออาจารย์เออิจิโร่ครับผมโอดะอ่า
พูดถูกมุกที่เตรียมมาไม่ได้เล่นครับจบเลย
เอ้าเออว่ะ
<laughs> โอเค
อ๋อ
จัดโอดะ ขันหัว
ขันตู
อันนี้ตัดออก ตอนนี้ขากูสั่นแล้วดูดิ <laughs> เห็นขาสั่นแล้ว
กัน
พอดีว่านั่งเก้าอี้ตัวเดียวที่พอดีไม่มีงบครับขาสั่น
นั่งคนละครึ่งครับผม
ใช่คนละเกมก้นเลยครับอย่าเพิ่งนอกเรื่องครับเอาพูดเกริ่นตอนนี้เกี่ยวกับอนิเมะของวันพีซในตอนล่าสุดครับพอจะรู้ไหมเพราะผมก็ไม่ได้ดูดองไว้เพื่อจะไปดูที่หลัง
ผมบอกให้คำเดียวครับผม
ว่า
ผมก็ไม่ได้ดู
<laughs> โอเคเพื่อนๆต้องไปดูกันเองครับ
ใช่ครับ
พึ่งตอนนี้พิธีกรพึ่งกันไม่ได้ครับ
ต้องไปดูกันเอาเองครับผม
ใช่เน้นต้องไปดูกันเองฮะ
นะครับ spoil ได้ไหมครับ
อันนี้หนึ่งเกินให้เพื่อนๆที่อยากดู
นิดนึงครับผม ไม่รู้ครับผมเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูครับ
จะเกิดรุ่นเดียวกันอย่างไรวะ ขันจมูก <laughs> โอเคพูดเรื่องต่อไปไหมอนิเมะเรื่องต่อไปอย่างเรื่องนี้ผมอาจจะเป็นอนิเมะเก่านิดนึงครับแต่ว่าเรื่องน่าติดตามครับแต่ไม่ใช่เรื่องฮิตนะครับแต่ผมอยากแนะนำอย่างเรื่องโตเกียวกูลนะครับเกี่ยวกับเด็กหนุ่มชื่อว่าคาเนกิเคน
ที่เขามือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นั่นฮะอันนั้นอะไรอ่ะ มุกไปอันนี้ไม่ได้เตรียมไม่รู้มุกอันนี้ไม่รู้ไม่ได้เตรียมก่อนไม่
เอาตกเกียร์กูไม่ใช่เหรอปรสิตมันเข้าที่มือมันไงแล้วมือมันแบบว่า
อันนั้นฟอเรสิตเพื่อนรักมิกกี้คนละเรื่องครับไม่ใช่อันนั้นพาราไซโตเกียวกูลนะครับเป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กหนุ่มนะครับที่ได้รับพลังของปอบถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นก็เรียกว่าปอบของตัว ของโตเกียวนะครับที่สามารถอยู่ได้ด้วยการกินเนื้อมนุษย์นะครับมีทั้งหมด4ภาคนะครับแนะนำให้ดูภาคญี่ปุ่นเนื้อเรื่องตอนที่ภาคที่1นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคาเนกิแรกๆนะครับปอยนิดนึง ภาค4จบดีฮะภาค4ก็เป็นเรื่องปิดไตรภาคแล้วก็ไม่มีภาคต่อนะครับแต่เรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆไปดูกันนะเป็นอนิเมะเก่านิดนึงแต่เนื้อเรื่องสนุก
ดูได้ที่ไหนบ้างครับ
Netflix มีตอนนี้มั่นใจแล้วเพราะเมื่อกี้เลื่อนดูมีใน Netflix แต่ใน Netflix มีน่าจะมีแค่3ภาคครับภาค4ต้องอันนี้หาดูยากนะภาค4ส่วนมากจะอยู่ในเว็บเถื่อนแต่อย่าไปดูฮะรอให้มันถูกลิขสิทธิ์เขาเข้าไปดูอ่ะมีเรื่องอะไรอีกไหมเพราะตอนนี้เหนื่อยจริงตากล้องยังเหนื่อยนั่งขำอยู่ข้างหลังอ่ะ
อนิเมะ The Movie เรื่องหนึ่งครับที่กำลังฉายอยู่ณปัจจุบันนี้ครับผม
เรื่องอะไรอันนี้ไม่รู้
เรื่องที่ว่านะครับผม
search นะครับตอนนี้ search อยู่
เรื่องที่ว่านะครับก็คือเรื่อง โดราเอมอนนะผม The Movie ครับผมปี 2023 ครับผมเริ่มฉายตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้ยังฉายอยู่นะครับผม
หนัง ยังหนังเรื่องนี้นานไหม
ประมาณ 107 นาทีครับผม
ไม่หมายถึงว่าพูดนานไหมตอนนี้
ไม่ค่อยนานครับผม
<laughs> ก็หยอกหยอกหยอกเพื่อนงาน
ใครเพื่อนมือ <laughs> ขอโทษครับขอโทษ เรื่องจะเกี่ยวกับการช่วยโลกของ
โดราเอมอน
โดราเอมอนกับเหล่า
โนบิตะ
เพื่อนๆของเขาครับผม
เพื่อน
โนราบิตะเอ้ย
<laughs> โนบิตะอย่าให้มีครั้งที่สองครับ
แล้วถ้ามีครั้งที่สอง
ก็อย่าให้มีครั้งที่สามเราให้อภัย
แล้วถ้าเกิดมีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วครับเดี๋ยวคุณพูดต่อนะ
โนบิตะ
โนบิตะกับโดเรมอนนะครับกับของเพื่อนใจแอนชิซุกะและใครคนหนึ่ง
ชิซุเกะบ้างครับ
<laughs> ซินนิโอะนะครับ
ครับผม
โอ้ย
เขาขึ้นไปบนฟากฟ้านะผม
เป็นดินแดนบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายที่น่าติดตามนะครับ
ครับผม และเขาก็มีภารกิจให้ทำบนท้องฟ้าจะพูดถึงเกี่ยวกับมิตรภาพ
โอ้ยเหนื่อยกับการพูดโอเค รอดูช่วงต่อไปครับเกี่ยวกับที่เราจะแนะนำนะครับ
พิธีกรครับเข้าฉากครับเข้ารายการนะครับ
ครับ แหม เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเริ่มไม่ไหวแล้วร้อน ว้า
ตัวเองก็
น้องล้ม ว้ายก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วที่ผมอยากจะพูดคุยกันอีกนิดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับวันต่อไปของรายการนะครับหรืออาทิตย์หน้า
ยังไงครับ ครั้งต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็เราจะเจาะจงอนิเมะสักเรื่องหนึ่งเลยครับที่อาจจะให้เพื่อนๆ request มาสักเรื่องในใต้คอมเมนต์นะครับว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องอะไรครับเราจะแบบสรรหาข้อมูลนะครับ
ครับผม
ด้วยความยินดีมากๆที่ยินดีมากที่อยากจะ
ยินดีมากเลยครับผม ยินดีมากครับ
search ให้เพื่อนๆดูน่ายินดีมากๆครับ
ยินดีมากเลยครับ
ให้เพื่อนๆครับคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้เราพูดคุยกับอนิเมะเรื่องอะไรอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเรื่องนั้นแต่ย้ำนะครับว่าจะไม่
ครับผม ครับผม
spoil เพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้
ครับผม ไม่สบายครับ
ครับก็รายการของเรานะครับก็ real ๆอย่างนี้เลยครับ
เลียวจัดเลยครับผม
อันนี้อนิเมะครับทฤษฎีอย่างนั้นถามไม่ได้เลยแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบหยอกหยอกหยอกตอบว่า
เฮ้ยเราต้องตอบสิครับ
ตอบถ้าไม่รู้ก็จะรู้ให้ได้ครับผมแทรกเพื่อนไม่ได้พูดเลยโอเคฮะเราจะปิดรายการตอนนี้เลยไหม
แต่ก็ จะปิดเลยเหรอคนดูอยากดูต่อไหมครับผม
น่าจะไม่นะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะเด็กๆก็ต้องนอนเข้านอน
เขา คุณผู้ชมน่าจะรำคาญพวกผมนะครับผม
ไม่อยากครับง่วง
อ้าวนั่นไงเสียงจากคอมเมนต์เมื่อกี้เสียงจากคอมเมนต์
อ่ะ คอมเมนต์บอกว่าง่วงนอนนะผมโอ้โห
ง่วงนอนนะคอมเมนต์ตอนนี้ครับง่วงนอน
น่าจะดึกแล้วด้วยช่วงนี้
ตอนนี้ก็เราก็ง่วงนะครับ
ครับผมเราก็จะไปนอนใต้สะพานลอยกันต่อนะผมปกติพวกผมนอนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วผม
ปกติอยู่หอ
อ๋อ
กับเพื่อนพอดีเพื่อนติดแฟน
ครับผม เฮ้ยมีแฟนด้วยเหรอครับ
ใช่
แต่ผมไม่มีครับ
ตากล้องยืนเศร้าเลยตอนนี้
จะคุยรอบคณะ
จะอ้าวมีเสียงจากคอมเมนต์นะครับว่าไปคุยรอบคณะอันนั้นเขาหรือคุณครับเนี่ยว้าย
ครับผม อุ้ย
พอดหล่นอีกแล้วครับขอโทษครับ
โทษครับ
ซุ่มซ่ามนี่ไงหลักฐานความง่วงครับ
อ่า ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
ครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับของรายการวันนี้นะครับยังมีอนิเมะอีกมากมายนะครับที่อยากให้เพื่อนติดตามกัน
จบ